สวัสดีครับโปเกมอนเทรนเนอร์ทุกคนว่าไงว่าไงนะฮะ ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์นะก็มาทำคลิป น่าจะมีคลิปวันเว้นวันหรือว่าอาจจะมีทุกวันอะไรอย่างนี้นะครับผม โอเค ไม่เสียเวลาฮะ มาลุยกันเลยดีกว่า หมายถึงว่ามาดูกันเลยดีกว่าว่า วันนี้นะ ซีซั่นนี้เนี่ยเขาแจกอะไรกันบ้างนะฮะ ถ้าหมดซีซั่น ซึ่งตอนเนี้ยเหลือเวลาเพียงอีกแค่ประมาณ สาม วันนะครับผม เขาจะรีซีซั่นวันที่ แปด นะ โดยประมาณนะครับผม แปด โดยประมาณนะครับ โอเค ก็เราต้องรู้ก่อนนะว่าทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับผม ให้มากดตรงนี้นะฮะ ที่ปุ่มข้างๆคำว่า Lobby นั่นเองนะครับผม rank ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด หก rank นะฮะ Beginner Great นะครับ Expert นะฮะ Veteran แล้วก็ Ultra Master นะครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่ Master นะฮะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยอยู่อันไหนกันแล้วเนี่ยต้องรีบแล้วนะ เพราะว่าอีก สาม วันเขาจะรีแรงแล้วก็จะได้รางวัลแล้วนะครับผม รางวัลคุ้มค่ามาก สูงสุดคือ สองหมื่น ตั๋วเลยนะ อ่ะไปดูนะครับ นี่เข้ามาดูตรงนี้นะครับผม ถ้าใครงงนะฮะ Season Reward นะฮะ ก็จะแจกเป็น Beginner ตามลำดับไปเลยนะฮะ ไม่ได้สนใจว่า Beginner หนึ่ง Beginner สอง Expert หนึ่ง Expert ห้า Expert สี่ อะไรอย่างนี้ไม่ได้สนใจ เขาสนใจแค่ว่าคุณอยู่คลาสไหนแค่นั้นเองนะครับผม ซึ่งการที่จะได้รับรางวัลเนี่ย เขาบอกว่าต้องมีการร่วมแข่งขันนะครับ ร่วมแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบ แมตช์ขึ้นไป อ่านท้ายล่างนะฮะ ยี่สิบ แมตช์ในแรงค์ขึ้นไปนะครับผม และต้องเป็นลำดับ Expert Rank หนึ่ง เท่านั้นด้วยนะครับผม ก็นั่นคือหมายความว่าซีซั่นแรกเนี่ยจะรับของขวัญรับ reward ของซีซั่นนี้ได้เนี่ยก็ต้องเป็น Expert หนึ่ง ขึ้นไปแล้วก็ลงทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งขึ้นไปในโหมด rank นะครับผม ก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะอธิบายตัว Beginner ทำไม Great ทำไมนะครับผม เพราะว่าต้อง อ๋อ แต่มันก็เป็นไปได้ไงแบบขึ้นไป Expert ใช่ป่ะ แล้วก็ลงมาที่ Great หรือว่าลงมา Beginner แต่ก็เป็นไปค่อนข้างยากเนาะ ก็มาดูกันเลยว่าได้อะไรกันบ้างนะสำหรับ Beginner นะครับผม ซึ่งไม่น่าจะมีใครได้ไหม เพราะว่ามันต้องเป็น Expert อะและการที่จะลงจาก Expert มา Beginner เนี่ย ก็ลำบากอยู่นะ <laughs> เออลำบากนะ ไม่เพราะไม่ใครอยากลงนะฮะ ก็ได้ สองพัน ตั๋วนะครับผม ตั๋วเนี่ยคือเอาไปใช้ซื้อไอเทมซื้ออะไรเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะ แล้วก็ถ้าอยู่ Great นะฮะ เกรดหนึ่งถึงเกรดห้าเลยนะฮะ ก็ได้ สี่พัน ตั๋วไป ถ้าอยู่ Expert ก็ หกพัน ถ้า Veteran ก็ หนึ่งหมื่น นะครับ Ultra หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะ และสุดท้าย Master สองหมื่น ตั๋ว ซึ่งขอบอกว่าเยอะมากๆนะ แต่ถามว่าเยอะขนาดนั้นไหมหรอ อืม ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ เพราะว่าซีซั่นหนึ่งเนี่ยโคตรนานเลยนะ เขาเปิด ถ้าคนเล่นบนสวิตอ่ะเหมือนจะเปิดตั้งแต่กรกฎานะฮะสิงหา อ่าสิงหาหนึ่งเดือน กันยาสองเดือน ตุลาสามเดือน พฤศจิ เกือบเกือบสี่เดือนแล้วนะซีซั่นแรกอ่ะ อืมเกือบเกือบสี่เดือนนะฮะอันนี้ก็น่าจะเข้าซีซั่นหน้าหนาวแล้วเนาะ ก็ใครยังไม่เล่นนะฮะก็รีบไปปั่นเลยนะครับผม รีบไปปั่นเลยนะ สำหรับใครงงว่ามันอัพยังไงนี่ ถ้าดูตรง beginner นะฮะมันจะมีแค่หนึ่งถึงสามนะ Great ก็หนึ่งถึงสี่นะฮะส่วน Expert Veteran Ultra เนี่ยหนึ่งถึงห้านะครับผม นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น Master ซึ่ง Master ขึ้นมาแล้วก็ มันผมไม่แน่ใจว่าทำยังไงถึงจะลงมา Ultra นะ แต่ว่ายากอยู่มีอีก ไอ ดี หนึ่งเก้าร้อยก็ยังไม่ Ultra นะครับผม ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะได้แต้มพันสองเลยแล้วก็ ฝ่าฟันอุปสรรคกันไป ผมก็ยังไม่พ้นพันสองทีนะอยู่พันหนึ่งพันหนึ่งพันสองอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคน ส่วนตั๋ว นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นี่เอามาใช้ที่ นี่ได้นะ เนี่ยนะครับผมสามารถซื้อซื้อชุดได้นะครับ หรือว่าซื้อเป็นไอเทม ก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยนี่ไอเทมอัปเกรดไอเทมอีกทีนะครับ อืม หรือใครอยากเวลเร็วก็แล้วแต่นะครับ ได้หมดเลยนะ อืม โอเค ก็ประมาณนี้แหละทุกคนนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็อวยพรให้เพื่อนๆนะฮะ อีกสามวัน ก็อยากให้เพื่อนๆรีบปั่นรีบอะไรกันให้เร็วนะครับ แล้วก็จะได้รับของรางวัลเป็น สองหมื่น ตั๋วกัน ถ้าขึ้น Master ได้เนาะ อย่างตอนนี้ผมมีเท่าไหร่วะ ผมมีอยู่ประมาณ ดูกันนะ อ้าว เออ ดูนี่ก็ได้ หมื่นแปดนะ ได้มาเป็น สามหมื่นแปด ก็เดี๋ยวเก็บไว้ซื้อชุดคริสต์มาสนะฮะ น่าจะมีแหละมั้ง ขนาดชุดฮาโลวีนยังมีเลยนะ ก็ดูดูแล้วก็น่าจะหมื่นหกเนี่ยแหละ เสียดายเหมือนกันนะ อันนี้ก็อย่าลืมไปซื้อได้นะครับ ชุดฮาโลวีนนี่จะหมดขายอีกภายในเจ็ดวันแล้วนะ ผมก็ยังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เก็บตังค์ซื้อชุดทุกเทศกาลเลยดีไหม หรืออะไรอย่างนี้ เพราะชุดฮาโลวีนก็สวยอยู่นะ เหมือนเจ้าชายฮาโลวีนเลย เนาะ เดี๋ยวขอคิดอีกทีนะ มีมงกุฎด้วยนะ น่ารักมากนะครับ แต่เสียดายอย่างเดียวคือมันไม่แยกเป็นแบบเซตไง อย่างเนี้ยเขาแยกเป็นหมวกถุงเท้ารองเท้าใช่ป่ะ ยิ่งอันนี้ยิ่งดีเลยนะฮะ วิกผมกระเป๋าใช่ไหม รองเท้ากางเกงเนี่ย แต่นี้มันเป็นแบบชุดเดียวเลย แล้วก็แยกรองเท้าออกมา มัน มันอยากให้แยกได้มากกว่านี้นะครับผม <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ไม่ได้มีอะไรพูดเพ้อเจ้อแล้วนะครับผม อะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับ ก็ ไปเล่นปั๊มแรงกันให้ดีนะ ก่อนที่จะอดตั๋วฟรีนะจ๊ะ สองหมื่นเลยนะ รีบปั่นเลย อีกสามวันนะฮะ วันนี้ก็มาเตือนเท่านี้แหละครับ หวังว่าจะสนุกกับการเล่นเกมนะครับ ขอบคุณครับ